ปฏิบัติการล้มชูวิทย์ มีกลุ่มคนที่กระสันอยากจะล้มผมมากมาย วงการที่ผมอยู่มันสีเทา ไม่มีสัจจะในหมู่โจร เมื่อโจรอย่างผมกล้าเปิดปากคนดีแต่เปลือกที่แทรกอยู่ในหมู่โจรเสียประโยชน์ จึงแง้มหน้ามาแทงหลังไม่กล้าปะทะตรงๆตามสันดานโจรกระจอก ทนายโจรเด็กที่เพิ่งเริ่มมีแสงส่องสว่างแซงทำดีมาได้ไม่กี่ปีก็เผยตัวตนที่แท้จริงออกมาให้ได้เห็น หากเป็นกระดานหมากรุกถือว่าเป็นแค่เบี้ยตัวหนึ่งไม่ได้มีไว้รุกแต่มีไว้ให้มหาโจรได้หลอกกิน ในเมื่อเป็นแค่เบี้ยแต่สำคัญตนผิดคิดมาชนกับขุนผลจึงพังไม่เป็นท่ากู่ไม่กลับเดินเกมพลาดไปจนสุดกระดาน ที่คิดว่าขุดหลุมกลับโดนฝังเสียเอง แรกๆเห็นการออกมาช่วยเหลือประชาชนใส่เสื้อยืดติดตราดูเหมือนทำเพื่อคนในสังคมที่เดือดร้อน จนกระทั่งวันหนึ่งตกผลึกก้าวข้ามจากคนดีมาบังเกิดแปรสภาพเป็นจิ๊กโก๋ปากซอยอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย กัลยาณมิตรในหมู่โจรรนทนไม่ไหวบอกผมว่า ทนายเป็นเพียงเด็กที่ยอมเป็นมารับใช้ได้ผลตอบแทนแค่เศษเงินจากคนที่บงการอยู่เบื้องหลัง บุคคลดังกล่าวเป็นนายตำรวจใหญ่ที่ผมเคยคุยตอนแฉจีนเทา ร่วมมือกับสื่อเท่าสีเทาจัดที่เสียผลประโยชน์จากการต่อต้านกัญชาเสรีของผมใช้ทนายเด็กเป็นเบี้ยออกหน้าแทน เริ่มจากการแฉถุงขนม6 ล้านทั้ง ที่รู้เรื่องราวดีอยู่ว่าผมเอาไปบริจาคให้โรงพยาบาล2 แห่งเรียบร้อยแล้ว เปิดเกมรุกแล้วดันตกม้าตายกลับกลายเป็นเกมถอย พอรู้ว่าชักเสียท่าโดนกระแสตีกลับเพราะตัวเองยังอ่อนหัดจู่ๆเลี้ยวไปเล่นเรื่องที่ดินของผมแบบยอมพลีชีพ สันดานเป็นได้แค่เด็กใช้งานก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมวันยันค่ำ เขียนบทเหมือนสื่อเท่าสีเทาที่เสียหน้าเพราะไม่คิดว่าจะมีวันนี้ที่มีคนกล้าชนถลกหนังหัว วันนี้ทนายเด็กต้องถูกสังคมตรวจสอบที่มาของเงินและความหรูหราที่ขาดมาตั้งแต่ยังเล็ก แม้แต่เพื่อนทนายยังอดรนทนไม่ไหวออกมาระบายความในใจว่าเป็นห่วง ที่แท้แรงหิวโหยแค่แบรนด์เนมโชว์โซเชียลว่าขึ้นชั้นอยากทำผลงานโชว์ผู้ใหญ่ หวังเพียงจะได้โลดแล่นในยุทธจักรสีเทา ร่วมมือกับหุ้นส่วนเจ้าหน้าที่ดีเอสไอโตเตี้ยๆอายุประมาณ50 ปีชื่อเล่นย่อทอ ที่เพิ่งมีคดีเกี่ยวพันกับบ้านกงสุลแถวสาทร แต่ในเมื่อกล้าที่จะเปิดศึก ผมก็พร้อมชนไม่ว่าเด็กไม่ว่าแก่เมื่อชนมาก็ต้องชนตอบอยู่ที่ใครจะอึดกว่ากัน หากพลาดครั้งเดียวก็หมายถึงล้มได้ทั้งยืน ผมเคยล้มมาแล้ว 99 ครั้งหากครั้งนี้ล้มอีกจะเป็นไร แต่อย่าให้คนอย่างผมได้ชน งานนี้ไม่มีได้ไม่มีเสียผมล้มทั้งกระดาน
การเมืองเรื่องจับเบอร์ วันนี้ไปศาลาว่าการกรุงเทพมหานครดินแดงเพื่อรณรงค์ต่อต้านกัญชาและการเมืองสีเทา ผมเริ่มต้นเป็นนักเคลื่อนไหวของสังคมนี้ การเลือกตั้งครั้งนี้มีถึง 49 พรรคเข้าร่วมประลองยุทธให้ประชาชนเลือก ไฮไลท์อยู่ที่การจับหมายเลขของแต่ละพรรค คนไทยชอบเรื่องเบอร์จึงขอตีความตามหมายเลขให้อ่านสนุกสนุกเฉพาะพรรคใหญ่ที่น่าจะได้สสปาร์ตี้ลิสต์มาก เพราะบางพรรคโอกาสมีสสปาร์ตี้ลิสต์คงน้อยเนื่องจากมีบัตร2ใบ เลือกสสเขตที่ตัวเองถูกใจ เลือกพรรคที่ตัวเองชอบ เริ่มตั้งแต่ พรรคภูมิใจไทยได้หมายเลข 7 อันนี้ตีความได้ชัดว่า เจ๊ง เพราะเป็นเลข 7 หรือจะออกเสียงเพี้ยนว่า เจ็บ อันหมายถึงการเจ็บตัวในการเลือกตั้งครั้งนี้ การชูมือต้องชูมือข้างหนึ่ง5 นิ้วอีกมือชู2 นิ้ว จึงดูไม่เต็มไม้เต็มมือ หากเป็นทางดาราศาสตร์ถือเป็นดาวแห่งทุกโศก ยิ่งเอาไปตีความว่า ทำงาน7 วันไม่หยุด แสดงถึงความยากลำบากของหนทางข้างหน้า พรรคชาติไทยพัฒนาได้หมายเลข 18 ถือว่าเป็นเลขดีของคนจีน เพราะในภาษากวางตุ้งหมายถึงหาเงินง่าย ออกเสียงว่าสับปาด นอกจากนั้น 189 เป็นเลขมงคล พรรครวมไทยสร้างชาติได้หมายเลข 22 เป็นเลขคู่เหมือนชู2ข้าง2 นิ้วถือว่าเท่าทุนไม่ได้ไม่เสีย เป็นศูนย์รวมของอารมณ์ทำอะไรตามใจตัวเองไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกคน หากให้ฝรั่งชู2 นิ้วด้วยมือ2ข้างทำนิ้วงองอหมายถึงเครื่องหมาย หรืออันประกาศแปลว่าคำพูด คือพูดเก่งแต่อยู่ในวงจำกัด พรรคประชาธิปัตย์ได้หมายเลข 26 เป็นเลขอมทุกข์มีภัยไข้เจ็บมาจากโรคเก่าเรื้อรังแม้มีความมุ่งมั่น แต่จะพบความกดดันอย่างรุนแรงและอาจมีโรคแทรกซ้อนอีกด้วย พรรคเพื่อไทยได้หมายเลข 29 มีความหมายเป็นเลขใฝ่รู้มีเสน่ห์หากเรียกเรียงตัวคือ 29 คือต้องใช้สองเท้าก้าวเดินต่อไป พรรคก้าวไกลได้หมายเลข 31 เป็นพลังแห่งความไม่แน่นอนของชะตาเบื้องต้นลำบากแต่ประสบความสำเร็จในบั้นปลายยังมีเรื่องอุบัติเหตุกลางคันที่ต้องระวัง พรรคพลังประชารัฐได้หมายเลข37เป็นเลขที่บวกกันได้10หมายถึงพอดีแต่ถ้าไปเล่นไพ่บาคาร่าจะกลายเป็น0แต้มต้องลุ้นอีกใบ หมายถึงหากฝั่งตรงข้ามชนะขาดก็ไม่ต้องพึ่งคือหมอบ แต่หากชนะไม่ขาดก็ยังลุ้นได้สถานการณ์เรียกว่าก้ำกึ่ง ข้อดีของคนที่จับได้เลข2หลักคือไม่ซ้ำกับเลขผู้สมัครสสเขตแน่นอน ที่จะไปซ้ำก็เป็นพรรคภูมิใจไทยเท่านั้น ที่จับหมายเลขปาร์ตี้ลิสต์ได้เบอร์เดี่ยวอยู่พรรคเดียวที่เป็นพรรคใหญ่ และจะจำลำบากเวลาไปกาอาจเกิดความสับสน ไม่ว่าพรรคจะได้เบอร์อะไรก็ขอให้ทำงานเพื่อประชาชน อย่าไปหวังเข้าสภาแล้วทำตัวเป็นสสขายตัวก็แล้วกันจะจับประจานเสียให้เข็ด ประชาชนต้องช่วยกันจำจดบันทึกไว้อย่าได้เอามาเป็นผู้แทน พรรคไหนใช้กระสุนมากสุดก็คือลงทุนมากสุดและการลงทุนคือความเสี่ยง กลยุทธ์ของผมครั้งนี้ปฏิบัติการกระแสล้อมกระสุน ใครที่มีกระสุนมากแต่ยิงแล้วด้านไม่ได้ผลตรงเป้ากระสุนจึงแพ้กระแส เพราะประชาชนจะใช้กระแสสั่งสอนให้เป็นบทเรียนกับพรรคการเมืองที่ไม่มีอุดมการณ์